อีกหนึ่งตัวช่วยที่จะเพิ่มความโชคดีในการแข่งขัน ผู้ที่ได้รับจะต้องใส่ชุดแมวกวัก พร้อมกวักมือตลอดรายการ
โอ้ทำงานมือเดียว
ป๊อด
ใครที่ได้ไปเนี่ยนำโชคแน่ๆค่ะ
โชคเลือดนะเด็
กล้ามขึ้นคิดว่าไม่นำโชคนำความพ่ายแพ้ดิ
ตอนทำมีแขนข้างเดียวแค่กระเทียมกับกุ้งแห้งนี่ก็ลำบากพอแล้วถ้าโดนแมวกวักไปอีกทีนี่ตายแน่นอน
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มอีกค่ะ
หกเหรียญ
เชฟเทียนหกเหรียญค่ะ
มึงมาตั้งหกแล้ว
ไม่มีใครสู้เลยเนาะ
ก็เทียนมันหกเหรียญ
พี่ก็เจ็ดไปดิพี่เทียนเขาไม่บิดต่อหรอก
ใส่ไปเลยพี่ตูนให้เขาไป แม่เขาชอบ
อ่ะเจ็ดเหรียญมาเจ็ดเหรียญ
ไปกินแล้วข้าวขาหมูอ่ะ
กลัวมัดขอตัวขนขนอะไรอย่างเงี้ยสู้หมดหน้าต่างเออยังไงถ้าเอาแล้วกลัว
เชฟตูนเจ็ดเหรียญครั้งที่หนึ่ง
อ่าเท่ากับเราไม่เสียเหรียญแถมเหรียญอยู่ในฝั่งพันธมิตรเราด้วย
เชฟตูนเจ็ดเหรียญครั้งที่สอง
เราต้องให้เกียรติพี่ตูนเชฟตูนต้องโจมตีไม่แม่ก็ลูกแน่ๆ
เอาอะไรบิด
เชฟตูนเจ็ดเหรียญครั้งที่สามค่ะ
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เชฟตูนเดี๋ยวมันจะไม่ชัดเจนไปจูงแมวไปไว้หน้าเขาเลยดีกว่าค่ะ
ก็เอาตรงว่า กลัวตัวมัดคอด
โถเอ้ยออกจะแมนคนอะไรกลัวตัวมัดคอด
วิ่งไปหาเชฟตูนเลยครับ
หามันหาพี่ตานี่เนี่ย
คนจนโดนอีกแล้ว คนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีอะไรให้ทำไหมคะ ฉี่ก็ยากปวดต้องฉี่กลางรายการทำไง
เอาคนต้องฉี่
วันนี้ทำไมเจอแต่อะไรหนักๆเลยต้อง
ตอนแม่ใส่ชุดแมวกับแม่ก็คือแบบ
อันเนี้ย
ไปติด
ถามว่าคือแม่ตลกมาก
สามสิบนาทีกับการทำเมนูข้าวผัดกระเทียมกุ้งเทมปุระพร้อมน้ำจิ้ม
ถ้าพร้อมแล้ว Let's go
หุงข้าวก่อนสิ่งแรกซอยต้นหอมชิลเออไร้อุปสรรค
ทำอย่างเดียวก็แย่แล้วมาให้ควักอีก โอ้ยตากล้องก็ไม่ช่วยกันบ้างเลยนะวันหลังไม่เอาขนมมาฝากแล้วนะ โอ้ยชีวิต อันนี้กำลังจำลองตัวเองพิการตอนแก่อยู่นะ
เชฟตุ๊กตา
จ้าลูก
ต้องกวักด้วย
โอ้ย
แมวโชคดีใช่ไหมครับต้องกวักด้วยนี่อย่างนี้นะ อย่าหยุดกวักอย่าหยุดกวัก แมวนำโชค
แมวนำโชคเชฟเอียนมาก็ต้องขวักอีกแล้ว รับรองเดี๋ยวนี้จะชนะให้ดู ตูนช่วยแม่หน่อย
พี่ต้องเฮ้ย เฮ้ย
อยากแกล้ง
กล้าได้ทำเหรอผวาเหมือนกันนะกลัว
กวักไปเรื่อยๆนะครับ
จ้าจ้าจ้าฉันหุงข้าวในกระทะนี่เราวะอะไรเนี่ยสองตัวก็พอไม่ต้องกินเยอะกรรมการอะ
แม่คือบ่นเหมือนบ่นเหมือนอยู่ที่บ้านเลยครับ
เว้ยอะไรอ้าวช่วยฉันหน่อยเอาจิบหายแล้วกระเด็น
เออขำมาก
ไม่มีใครเห็นใช่ไหมว้าย ไม่มีใครเห็นใช่ไหมว้าย
Heliconia H Group.